ตอนนี้กำลังหลับเด้อนี่ เด็กน้อยเพิ่งกินเอกทั้งขนมโอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วเสียงดังเสียงดัง กินทั้งขนม ทั้งข้าวเหนียว ทั้งลูกชิ้น ตอนนี้นอนตัวกลมบล็อกอยู่เนี่ย FC ทุกคนที่ถามหาหมั่นโถ ตอนนี้เป็นเวลานอนเพราะอิ่มมาก เมื่อกี้พี่เพชรไปแอบทำเซอร์ไพรส์น้องหมั่นโถ ว่ามีอะไร ตื่นขึ้นมาจะได้เห็น เดี๋ยวตามมาดูกัน มาดูกันเลย มาแล้ว พี่เพชรทำรั้วบ้านให้น้องหมั่นโถ นี่เห็นไหม ก็โตแล้วเขาก็อยากได้มีพื้นที่ส่วนตัวของเขา ครับ มีรั้วบ้าน ปึ๊บ นี่เป็นรั้วบ้านไม้ไผ่ แล้วข้างบนก็จะเขียนว่า ห้ามเข้า มีรูปน้องหมั่นโถอยู่ข้างล่างด้วย ปึ๊บ ไม่ได้ห้ามคนเข้านะ ห้ามหมาตัวอื่นเข้า อันนี้บริเวณหน้าบ้านของหมั่นโถ ปึ๊บ ก็ตื่นขึ้นมาก็จะเข้าบ้านเขาก็จะงง ปึ๊บ อันนั้นคือข้างในตัวบ้าน นี่ที่นอนของหมั่นโถ ปึ๊บ ตื่นขึ้นมา คงจะงงน่าดูแหละ สงสัยมั้ง